ก็ มาซะหน่อยนะครับ ไอมา Minecraft ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ยาวเลย คือผมจะไม่ต่อจากซีรีส์เก่าที่เป็นเครื่องเก่าของผมก็คือเป็นเครื่อง vivo อันนี้จะเป็นซีรีส์ใหม่เลยนะ เป็นซีรีส์ใหม่ จะเป็นซีรีส์ใหม่ยาวเลยครับผม จะเป็นซีรีส์ใหญ่ ซีรีส์แบบซีรีส์ใหม่เลยนะ ยาวจนกว่า มันจะเล่นยาวๆทุกคนเราจะไม่จบมังกรจบไหม อาจจะจบเราต้องหาของก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะสร้างโลกกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะสร้างห้องโลกก่อนนะทุกคนผมต้องปรับอะไรเยอะแยะเลยเพราะว่าโหลดเกมนี้มานะฮะ รอสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมหาทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใน map เลยนะฮะในเกมกันเลยนะทุกคน โอเคก็สร้างเรือออกไปที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เป็นวันแรกเลยนะ เริ่มจากวันที่0นะฮะ มันขี้เกียจอย่างน้อยไหมครับ มันต้องปรับผมแล้วก็นั่งตัดต่อเขียนวันนี้นี่วันเพนเดย์วันที่0นะฮะ แล้ว ไอ้สัตว์เหมือนซีรีส์เก่ากูเลยไอ้เหี้ยแม่งผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันต้องมาเกิดเนี่ยตรงนี้นะ ผมยังไม่เข้าใจเลยนะฮะ ผมพยายามพูดดังๆนะเพราะว่าเวลาผมพูดใหม่พอไปดูเสียงในที่อัดอ่ะมันไม่ค่อยได้ยินเว้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันเพราะเหี้ยอะไรเนี่ยมาผมยังไม่มีไมค์นะฮะเรามีตังค์ซื้อไมค์ผมอัดให้ทุกคนได้เนี่ยจะอัดยาวๆเลยคลิปเนี่ยอัดสัก10-20 นาทีให้คลิปมันยาวหน่อยนี่โทรศัพท์ใหม่นะเครื่องใหม่เลยนะจะได้ไม่ค่อยแบบแต่ถ้าในคลิปอะมันจะไปดูมันจะแหลกๆนะซึ่งดูมันก่อนมันยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นถ้าทำอะไรเป็นแล้วตัดต่อได้แต่อาจจะตัดต่อในคอมเพราะมันมีโน้ตบุ๊กอยู่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแปลกๆเดี๋ยว ทุกคนผมเจอกองโจรอะเดี๋ยวนะ ผมจะไปยังไงดี ทุกคนข้างหน้าผมมีประตู portal คือเมื่อกี้ผมไปตัดไม้ใช่ไหมมันมีกองโจรน้อยผมขออนุญาตวิ่งหนีแล้วต้องหนีอย่างเดียวเลยตามอยู่ผมขออนุญาตวิ่ง3-4 คูณ 100ก่อนนะทุกคนไอ้เหี้ยมันมาจากไหนไม่รู้อ่ะ มันมีเอ้ยโอ้โหมีนั่นด้วยโอ้ของครบเลยนี่ว่า อย่างเกิดตรงนี้ก็จะดีอย่างนึงคือมันจะได้ของครบแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้ามันเจอกองโจรมันจะมีหมู่บ้านหรือเปล่าเนี่ยโอเคผมอาจจะพุ่งมาแล้วเดี๋ยวผมไปเลยเดี๋ยวผมหาของแถวนี้ก่อนแล้วนะทุกคนเนาะหาของเสร็จอาจจะกลับมานี่ก็โดนแหละทุกคนหมีมันจะกัดผมในของก็มีประมาณนี้วิ่งเยอะมากซึ่งเราจะเก็บไว้หมดเลยแล้วของประมาณนี้ไม่ใช่เดี๋ยวกินเป็นทองเลยอาวุธไม่ค่อยดีนะ ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะผม ก็อย่างที่ไม่มีเห็นนะ แต่มัน ตัวเหี้ยอะไร อ๋อ รู้ละ ทุกคนเดี๋ยวผม ทำของทำอะไรเรียบร้อยก่อนนะตอนนี้ รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแล้วผมต้องไปจัดการพวกนั้น โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทำอุปกรณ์สักแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะฮะ ขออนุญาตทำอุปกรณ์สักแป๊บนึงนะฮะเราก็รอกันสักนึงนะฮะ อ่ะจากที่ผมไปฟาร์มของมานะฮะ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะที่ผมไปเอาจากกองโจรมานะ บวกกับวันนี้ผมก็ไปเอา บ้านนี่ ไอ้ผมเป็นบ้านสโนว์นะฮะ นี่ของที่ผมไปฟาร์มมาอาจจะไม่ค่อยเยอะมาก โอเค ก็เป็นเวลาตอนคืนนะผมจะนอนเลยนะฮะ เจอกันตอนเช้า วันที่1โอเค วันนี้เราจะไม่ได้อะไรนะเราจะเก็บของออกจากตรงนี้เราจะเป็นที่พักแรมของเราทุกคน เราจะเก็บของออกจากตรงนี้นะฮะทุกคน ของบางอันผมจะไม่เอาไปนะ แต่พวกเนี้ยพวกเมล็ดซีเนี่ยผมจะเอาไปเนี่ย แต่พวกอะไรผมจะไม่เอาไปนะฮะ ถึงพวก แต่เป็นสิ่งจำเป็นของพวกเรานะเราต้องเก็บใช้ เนี่ย ตรงนี้ผมเอาของสกปรกมา ไอ้พวกนี้ผมจะไม่ค่อยเอานะพวกระฆังพวกอะไรเนี่ย เนื้อเน่าของใครก็ไม่รู้นะข้าวซอมบี้ อันไหนไม่จำเป็นเราจะทิ้งนะฮะ เช่น กล่องนั้นไปไหน โอเค เวลากลับ ให้ผมเอาเทปไฟด้วยดิ ผมต้องใช้นะฮะ ก็ ไปด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะออกตามหาหมู่บ้านกันนะครับ ไม่เจอเดี๋ยวไปต่อ EP 2หมู่บ้าน เดี๋ยวเราจะออกไปทางนี้ไปทางนี่ เต็มเราเลยไม่รู้จะเจอหมู่บ้าน ผมไม่ค่อยแน่ใจ ไม่แน่ใจว่าจะเจอ เดี๋ยวไปดูก่อนไปดูก่อนเจอ ตัวขอโทษเจอไม่กี่นะ ไปหมู่บ้าน คือมันมีเพลงประกอบในเกมด้วยนะ ผมปรับเป็นเฮดโฟนเลยผมมีไปหาเรื่อง แล้วผมเริ่มเจอผมว่าผมเริ่มเห็นอะไรบางอย่าง ใช่ครับมันเป็นหมู่บ้าน ข้างหน้าคือหมู่บ้านนะ เราจะวิ่งไปดูว่ามีของให้เราปล้นหรือเปล่า ผมจะไม่อะไรอย่างนี้คือลงเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบปล้นอะไร ผมเอง มีอะไร นี่ก็ลืมนะ นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน มันมีของอะไร ฟาร์มก่อนเลยนะ ใช่ มันไม่มีอะไรจำเป็น โอเค ไหนก็มานี่ละ เอาไหนทิ้งจากนี่ดิ มันไม่ค่อยมีของ ไม่ใส่ของนี่ แต่สิ่งที่เราต้องเอาไปนั่นก็คือเหล็กนะฮะ โอ้ มันติดตรงนี้ นี่เนี่ยจำเป็นสุด เราได้เหล็กแล้วนะ เหล็กเป็นได้ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าผมยังฟาร์มหมดหรือเปล่า แต่มันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ ผมฟาร์มตั้งแต่ ลองดูก่อนนะ ผมมีของให้เรา โอ้ อันนี้ดีหน่อย ของเยอะ แต่เราจะเก็บอันไหนว่า จริงๆ ไอ้ที่ผมต้องเอามาก็ได้ หนังหมาหนึ่งใครก็ไม่รู้ ดูดลื่นเหรอ เอามาก็ได้ แล้วสิ่งที่ผมต้อง โอเค เราเอาขึ้นก่อนแล้ว แล้วก็ออกตามหาหมู่บ้านใหม่กันนะ อาจไม่ยาวมากนะ คลิปนี้ก็ดูก็อาจจะไม่แบบ ครั้งที่สองอาจจะสั้นกว่านี้ ถ้ามันไม่เจอก็ไปต่อแต่ละ EP แต่บางครั้งผมก็ตัดคลิปนะ ในช่วงตัดแล้วถ้าเจอหมู่บ้านผมจะค่อยอัด แต่ถ้าอัดยาวก่อน เพราะ EP 2 ผมจะยังไม่อัด เดี๋ยวตามหาหมู่บ้านก่อน ข้างหน้ามีสกีโบ ผมลืมนะว่ามันเรียกว่าอะไร ผมเรียกสกีโบตลอด ไหนบ้าน บ้านบัว เจอสองหลังละ คือจริงๆของมันก็ไม่มีอะไร มันก็มีของดี ทิ้งพวกมันเลยดีกว่า เอาเหี้ย เก็บมาก็ได้วะ ลองดูก่อนว่าของมันเหมือนกันหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้เรายังไม่หาที่ปักหลักแต่เมื่อกี้นะมันฟ้าฝาด อย่างเงี้ย แต่ป่าตลอดเลยกู ไม่ใช่ชอบไบโอมนี้อะไรเกิดตลอดเลยเวลาจะเล่นไมค์ค่ะ ไม่รู้มันโลกนี้อะไร ผมเจอตลอดอะ หมู่บ้านหลังที่สองนะทุกคนข้างหน้าเรา ไม่ขอยัดเอาไว้ ที่บ้าน มองเขาก็ไม่เห็น ไม่เป็นไรเขาไม่หายไปไหน ผมกลัวละ คือมันแปลกๆไงรู้ปะ ซอมบี้หาย ไม่มันแปลกคืออยู่ซอมบี้มันหายผมไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กของเกมหรือเปล่านะ เดี๋ยวซอมบี้มันหายไปได้ไง ปาไป โอ้ขึ้นเลย ไปหาหมู่บ้านเมื่อกี้เราเจอหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านอีกหลังนึงนะติดกันเลยนะ มั้ง หมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านใหญ่เนาะ เออเรานี่เป็นหมู่บ้านใหญ่ เรานี่เป็นหมู่บ้านใหญ่ มั้ง ทำไม น่าจะเป็นหมู่บ้านใหญ่นะ มันอลังการจังวะตรงนั้น มันอลังการจังวะ เหี้ยนั่นคือ เลยสิ่งบ้านแปลก อุ้ยนี่ไงเตาเราต้องการ กระบอง คือมันเป็นสิ่งจำเป็น เป็นสิ่งมหัศจรรย์นะทุกคน อันนี้ก็เปิด เว้นเหรอ มันจะเป็นอย่างนั้นเราต้องใช้ เกียร์ครับเป็นไม่ได้ จุดตายตาย ตีโมงใหญ่เลยงั้นของที่ไหนไม่ได้ ไม่ขโมยขุดไม่หยุดเลย อะไรเหี้ยอะไรวะนะ ได้อยู่มีฐาน ผมเป็นอยู่ มันฝรั่งเราเก็บมีเก็บมา เออ มันจะเป็นในอนาคตเลยนะ ไปละ เดี๋ยวฟาร์มไม่หมดเลยนี่ไปไหน ข้างหน้ามันจะไม่มี มันเป็นภูเขาโง่ เราจะออกเดินทางต่อเราจะไม่อยู่หมู่บ้าน จะบริบอกว่าจะไม่อยู่แถวนี้เลยไม่ชอบ มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ มีแต่หิมะแล้วก็น้ำแข็ง เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบ แล้วก็ป่าสน แต่กันไม่ ผมไม่เคยอยากอยู่ประมาณนี้ เราจะเดินทางกลับกันกลับบ้านไปหาไบโอมอื่นดีกว่าทะเลทราย ไปโอมเอานะ สีเหลือง ดี ภารกิจของเราคือต้องทำหาหมู่บ้านแล้วก็ถ้าเจอหมู่บ้านที่เหมาะสมกับพวกเราเราจะสร้างบ้านกันนะทุกคน แต่ที่เงียบนะว่าจะหาหมู่บ้านไม่เงียบแล้วด้วย ก็ชมกับเกมไปนะ เข้าสู่วันที่2ของในเกม แล้วแหละไหนๆก็ลงมา ถึงแล้วนะ แต่ว่าอันนี้ต้องคนจะมีเหี้ยอะไร แต่ที่คนนี้เกอร์ที่แบบผมบอกแล้วว่า เพื่อที่ผมจะ พังมันสอง ไม่ เยอะเกินไปเยอะเกินไปแล้ว เยอะเกินไป ที่ขุดคุณจะพังก่อนกันนะ พอแล้วขี้เกียจ ไม่ฟัง เหมือนเดิมทำที่ขุด เราเนี่ยเอาไปที่ขุดเหล็กเลยเนาะ ได้ไม่ต้องมานั่ง กูว่าที่ไหน คนขุดมันเหี้ยต้องส่ง กลับกลับกลับ เอ็นสิ่งรู้บ่อย กูไป กูไปละ แกะ ในครั้งนี้ผมไม่ได้ลงมอดไม่ลงมอดเลย เล่นแบบ ไม่ได้เล่นกับมอดเลย เออเจอแล้ว เราก็ต้องแวะไปดูมันมีของดี ไว้เป็น ทองเนี่ย มันแปลกๆมันจะบอกผมปาเป็นเฮฟฟูอ๋อผมรู้ละไปที่ซอมบี้มีผมปาเป็นเฮฟฟู แล้วมาเอาแอปเปิลนะก็คือเป็นอาหารที่เราไว้เด็กนะ บอกกระทาน ไม่เอาเราเหี้ย ถ่านนะจริงผมก็อยากเก็บนะแต่ว่า มันเยอะ แล้วก็คนเอา แต่มันผมไม่เอาไม่ต้อง ปล่อยให้ก็ได้ แต่มึงต้องไปตามหาหมู่บ้านเราเอง ไปอะ เปิดประตูปีนบันไดขึ้นมามันจะได้เปิดประตู แล้วปิดให้ผมตอนนี้เปิดไม่ได้ คือจะตามหาอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งวันมันคลิปมันจะเกินประมาณ30แล้วค่อยหยุดอัน ถ้าคนเราจะหยุดอันเมื่อเรามันไม่จะ ไม่อยากพูดอะไร มันเงียบๆ เออ เล่นเพลินๆ ก็ไม่ค่อยอยากพูด ตอนนี้คือเราออกนอกทะเลนะ แต่จะเป็นทะเลอยู่นะ มันมีแต่แม่น้ำแล้วมันจะออกชูว่าเก็บเรือดิ ผมรู้สึกว่ามันโล่งแปลกๆ อ่ะ มันไม่ค่อยเจออะไรเลยว่ะ เดี๋ยวเราครับเรือกันมา ผมขออนุญาตครับเรือสักแป๊บนึง เรือมันอันไหนวะ แล้วกูไม่มีไม้นะหิ ไม่เอาครับ มันจะเป็นแล้วตอนนั้น มันจำเป็นต้องใช้เรือ เอาละ I get you now. จูดอยู่ โอ้โห มันต้องออก แต่ว่าที่เราเนี่ยที่ทำไปเลย มันอยู่กูว่าจะเดี๋ยวมันเร็วมันเร็ว ผมรีบไม่เป็นนะ แต่รีบไม่หยุดเลย อะไรเนี่ย เสียงเหี้ย โอ้ มา มา โอเค เอาลูก ที่บราซิล เอาเข้าไป เอา กูติดละ ไอ้หน้าหี่ เอา เอา เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ซากเรือเหรอ เอาจริง โอ้ มาคุยยากแท้ ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย มันมาต่อยกูไงวะไอ้หมี อยู่ในซากเรือที่ไม่หิน ลงมาดูข้างล่างนะ กูจะตาย กูจะตาย โอ้ย ทุกคนเราอยู่ไหนเนี่ย เอานะ หาชิ้น รู้สึกมันจะมีของอีกอันหนึ่งนะ เหล็กมีหนึ่งอัน เก็บไปก่อน ทิ้งไหนดีวะ ทิ้งไม่ได้ ทิ้งไม่ได้ ไม่ได้ ไอ้ที่ร้องอ่ะบอล ตอนนี้เราเจอแบบ แผนที่สมบัตินะฮะซึ่งเรายังไม่รู้ว่าถ้าข้างหน้าเราจะไปเราจะเจออะไรนะ ไม่คิดทำไมนะลูก ลงมาดู มันเห็นอะไรด้วย ไม่เปิดดู นี่ ต้องใช้ เรือจมไม่เคยลืม ถึงแล้วไปแล้ว มันจะไปไหนดี ไอ้สัตว์ โอเคระหว่างนี้ผมกำลังบินขับเรืออย่างเงี้ยหา เกาะสักแป๊บนึงนะฮะ เอาจริงตอนนี้ผมดิฟเมื่อกี้เนี่ยผมเจอรู้ปะดิฟมาแล้วดิฟมาทางเนี้ยแล้วก็กะว่าจะขึ้นแล้วกะว่ากำลังจะกระโดดเลย พอหันเรือมาทางเนี้ย เอาละเห็นปะเจอเรือนอนคว่ำอยู่แล้วข้างหน้าเราก็เป็นหมู่บ้านข้างหน้าเราเห็นปะ ใช่ไอ้เหี้ยใช่แล้วกูก็ต้องไปด้วยนะฮี มันไปเป็นหมดเมื่อกี้มันมองอะไรไม่เห็นเลย ถ้าคำถามคืออะไรรู้ปะของไม่พอ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมว่าไอ้พวกเมล็ดซีผมว่าผมจะทิ้งนะ มันจะไม่ไหวจริงว่ะ มันเต็มอ่ะ ทิ้งพวกนี้ไปก่อนแล้วส่วนไอ้แผนที่สมบัติเนี่ยเราจะไว้ก่อนนะ เราไปสร้างเรือกันดีกว่า ให้ โอเค ไปกันต่อ ซากเรือเนี่ย มันเรือมันคว่ำอยู่นะ แล้วมันก็เกิดได้เยี่ยม ซากเรือที่นอนคว่ำอยู่นะ เป็นเรือที่นอนคว่ำเหมือนเรือบงเรือที่ชื่อว่าบิ๊กแทน นอนคว่ำท่านี้เลย นอนคว่ำท่านี้เลยเรือตัวกระดาษล่ม แล้วความคิดเห็นคือ นี่เฮียมัน ทางไหนไปทางไหนมองนี่เยอะมันผิดแล้วอันน่ะ มองเหี้ยมันผิด มันผิดด้านผิดไปหมดเลย ไปดูนะ ผมครับเอามาเลยเฮ้ย เก็บแล้ว จำเป็นต้อง ตอนออกกูละ เจอแค่นี้สองมันผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนกัน ต่างจากอันนี้คือมันอยู่ไกลมันห่างมากเลยนะ คือมันต่างกันพอสมควรคือแบบโอ้โห เราไปครับ เหนื่อยล้ามากเลย มันทำไมมันอลังการจังวะ หมู่บ้านเดิมปะหมู่บ้านเดิมที่เรามาเนี่ย หรือไม่ใช่ ไม่ค่อยคุ้น ถ้ามีอันนี้ลืมตายนี่หว่า อ๋อหมู่บ้านใหม่ หมู่บ้านใหม่แล้วไม่คุ้น เออใช่หมู่บ้านใหม่หมู่บ้านเราไม่มีแกะ หมู่บ้านเล็กกว่า โอเคเราจะค้างที่นี่นะดูก่อนว่าเส้นทางต่อไปเราจะไปไหน คิดว่านะ นี้ แล้วก็ฝั่งนี้ เดี๋ยวนะ โมเต็ม นี่วันนั้น แล้วบ้านคนนี้มันมีเตียงน่าจะมีนะ เอ้ยลุกนะ ลุก ลุก ปิดประตูด้วย เข้าสู่วันที่ 3 กด เฮ้ย อี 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 ปิงกูได้ ตอนนี้เราจะมันยังไม่ปักหลักแถวนี้ก่อนนะทุกคน เราจะ ถึงเนี่ย อยู่นี่เป็นสักพัก เป็นค่ายพักแรมไปก่อน สัก 10 วันเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะอยู่กี่วันนะ ผมไม่ครับ ก็ขอบคุณเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาต่อ EP หน้าในวันพรุ่งนี้ ไม่แน่ใจแล้วไม่ก็อาจจะเสาร์หน้าเลยเพราะผมก็ ไม่มีเวลาเลยตอนนี้ คือเหนื่อยมากแล้วพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนด้วยวันนี้วันอาทิตย์ นะฮะ โอเค อ่านมาตั้งนานแต่เดี๋ยวผมต้องสังเกตแบบตัวเอง ผมปิดเน็ตเล่นนะทุกคนผมค่อยไปเปิดในทีวี ก็เจอกันคลิปหน้านะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวมา อยู่มา 2 วันแล้ว เราจะอยู่ถึงกี่วันกันแน่นะซีรีส์นี้ โอเคก็ จบไปเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ